เฮ้ย อะไร เลิกจ้องฉันแบบนั้นได้แล้ว
ทำไมครับ ก็คิดถึงหยินอะอยากมองนานๆเลย
จะชงกาแฟก็ชงไปดิ
ไม่ได้แต่ชม
มาเลยนี่เรียกฉันว่าผีเหมือนเดิมเข้าใจป่าวพูดแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นก็รู้หมดหรอก
รู้อะไรเหรอคะ
ฮะ รู้ นี่บอกตั้งกี่ทีแล้วทำไมถึงไม่รู้เรื่องอีกฮะแซนดี้กับอีกคนนึงทำไมไม่ช่วยสอนน้องฝึกงานเนี่ย เรามีเรื่องต้องคุยกันใหม่แล้วนะเด็กฝึกงาน ตามพี่มาที่ห้องด้วย
น้องเชนสู้ๆนะคะพี่หญิงเขาแค่อยากให้งานออกมาดีอะ สู้ๆนะ
จะพยายามครับ
อะไรวะ
อ่า ไม่ ปิดม่านแล้วครับ หยิน
พี่หยินนี่บอกกี่ทีแล้วว่าให้เรียกว่าพี่หยินส่วนม่านนี่ก็เปิดเอาไว้อย่างนั้นแหละ นายก็อย่าทำอะไรพี่เลนพี่เลนกันละกัน
โอ้ พิเรนพิเรนที่พี่หยินหมายถึงเนี่ย มัน
ฮะ
เป็นเรื่อง ยังไง เหรอครับ โอ๊ย
นายนี่
ผมไม่กลัวอะไรก็ได้ แฟมนี้แล้วกันเนาะ
นี่ เดี๋ยวเย็นนี้ ฉันไปงานเลี้ยงด้วยไม่ได้นะ พอดีมีนัดทานข้าวกับคุณเร อะไร
ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากเห็นแฟนตัวเองไปกินข้าวกับผู้ชายอื่นหรอกนะครับ
แต่
ผม ไม่ไว้ใจผู้ชายคนไหนทั้งนั้น เข้าใจผมเชื่อว่าครับพี่หยิน หืม หืม หืมโอ๊ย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 
คุณเรเขาแค่จะเลี้ยงขอบคุณฉันเรื่องคิวปิดเท่านั้นเอง
ผมไม่รู้แหละ เอางี้ถ้าเกิดพี่ยืนยันจะไปให้ได้เนี่ยผมก็ขอไปด้วยแล้วกัน
ฮะ
เดี๋ยวผมนั่งรออยู่บนรถก็ได้ครับสัญญาและสาบานเลยว่าจะไม่เข้าไปกวนเวลาของทั้งสองคนเลย
รอบนรถ ก็โอเคนะ แต่คุณเรเนี่ยเขาจะมารับฉันที่ออฟฟิศ ถ้านายอยากจะรอบนรถก็ตามสบายเลย
พี่หยินทำไมทำกับผมแบบนี้
ก็นายเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่านายอยากจะรอในรถฉันก็ให้รอในรถแล้วนะ
ผมก็ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นไหมล่ะ
นี่ นายเนี่ยต้องหัดไว้ใจคนอื่นบ้างรู้ไหม ถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ก็ สัญญา3 เดือนเนี่ยคงต้องจบ
เข้าใจแล้วครับเอาตามแบบพี่หยินได้เลยครับ
เอ้าอะไรอีกอะ ไปได้แล้ว
ครับผมจะต้องหัดไว้ใจแฟนตัวเองให้ได้ซะก่อน
เอ้ยเบาๆดิเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินหรอก
ทำไมครับผมอยากให้เขาได้ยินกันด้วยซ้ำ แต่ผมปิดม่านแล้วปิดประตูก็แล้วไม่มีใครเขาสนใจหรอกครับพี่คิดมาก
อันนี้ดูนี่ ไป แล้วจำไว้ด้วยนะวันนี้ฉันแค่ไปคุยงานคุยธุระเข้าใจป่ะ ไม่ได้ไปเดท